ที่เหลือกำไรครับผม จะได้ผมปล่อยไหลกันไปชิวๆจังหวะนี้ขนนกมากันก่อนแล้วก็บวกกันไปสิบ เอ้ยยี่สิบสองนี่หว่า คูณยี่สิบสองครับท่านอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะผม กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามาครับท่าน อยู่กับ สุนัขรับใช้หรือเปล่าวะเขาเรียกกันแบบไหนไม่รู้แต่ผมเรียกฟาโรเนี่ยไอตัวเนี้ย เข้าทีแล้วบอกเลยว่ามีสะดุ้งโอ้มา วันนี้มีงบมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับท่าน อันนี้ก็ถือว่าสวยถือว่างามมันอยู่ครับผมขออนุญาตเริ่มด้วยเบ็ดละสิบบาทกันไปก่อนนะผมสักสิบหมุนนะจ๊ะ จะได้ครับผมอ่ะสำหรับใครนะผมที่สงสัยอะไรนะผมก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยเด้อ กันมาก่อนนะผมแล้วก็เรื่องโปรโมชั่นนะผมผมก็ไปหามาจนได้นะผมสำหรับสามหกห้า วี ไอ พี ผมก็ถือว่าเฟี้ยวจัดเลยครับท่านนะ มันเป็นอ่าอะไรวะฝากสามร้อยเป็นเวลาติดต่อกันเจ็ดวันนะผมรับไปเลยสามร้อยฟรีๆไม่ต้องติดทำเทิร์นใดๆทั้งสิ้นนะผมสามารถถอนได้ด้วยนะสามร้อยตรงนั้นนะครับผมแล้วก็มียอดเสียอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเดือนหรือเป็นวันนี่ผมก็จำไม่ได้ครับผม มาดิครับอืม ไม่เข้าจริงๆว่ะ ขยับขยับ ขยับขึ้นไปเบ็ดละห้าสิบครับท่านรอบนี้ขึ้นมาแบบหนักๆเน้นๆสักเล็กน้อยหน่อยนะจ๊ะ ไปกันก่อนนะผม สวยๆงามๆกันไปเลยจ้าแล้วจังหวะ นี้สักหน่อยหนึ่งไม่เข้า ไหลไหล ไหลกันไปขอแบบต่อเนื่องต่อเนื่องหน่อยนะจ๊ะ รอบนี้ไม่มีก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วโอ้ย เข้าหน่อยดิเอ้ยเอ้ย มาสิครับมาสิครับอุ้ย อุ้ย เอ้ยเชี่ยน่าจะหมดนะเนี่ย ไปผมเบ็ดรับแปดสิบบาทครับท่านขออนุญาตปิดเทอร์โบกันไปก่อนกับสิบหมุนนะผมมา ขอให้เข้าขอให้ได้ขอให้โดนนะผม รอบนี้ขอแบบหนักๆเน้นๆจังๆกันหน่อยนะจ๊ะเฮ้ยตังจะหมดแล้วนะ ตังจะหมดแรงนะจ๊ะ เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยเชี่ยหมดจริงนะเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย จะได้ จะได้เอาและจังหวะนี้ผมฟรีมา ฟรีมาสิครับท่านรอบนี้เข้าฟรีมาแล้วผมสวยงาม เออมาครับท่านสิบห้าหมุนหนักๆเน้นๆนะผมมา ถือว่าได้ถือว่าโดนกันอยู่ ฝากสวัสดีท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังกันใหม่ด้วยนะจ๊ะ เอาหน่อยครับท่านจังหวะนี้โอ้โหไม่เข้าได้ไงวะเนี่ย อะไรกันมาอีกสักนี้นะผมจังหวะนี้เคด้วย ไม่เข้า อีกนิดนึง อีกนิดนึง มาสิอู้แรจังหวะนี้ครับผมหนักๆเน้นๆคูณเท่าไหร่ครับเนี่ยเก้า รู้เรื่องอ่ะฮะ ได้ครับผมจังหวะนี้เจ็ดร้อยยี่สิบบาท อุ้ย เต็มจอผมจังหวะนี้คูณสิบเก้า บัฟปัสโอ้โหรู้เรื่องจ่ายไปสิครับจังหวะนี้ผม สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทผมมาดีครับทุนคืนมาแล้วเว้ยที่เหลือกำไรครับผม เสียดายผมปล่อยไหลกันไปชิวๆจังหวะนี้ขนนกมากันก่อนแล้วก็บวกกันไปสิบ เอ้ยยี่สิบสองนี่หว่า คูณยี่สิบสองครับท่านอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะผม จังหวะนี้ถือว่าสวยงามพระรามเก้า แล้วว่าจะได้กันอีกสักเล็กน้อยจางว่านี้คูณยับยับแน่นอนครับท่านคูณสามสิบ กับพันสองว่ะ ได้อยู่นะจ๊ะทำเป็นเล่นไปมะ สวยๆงามๆอีกสักหนึ่งบ้างหน่อยดิโอ้โหไม่เข้าได้ไงวะเนี่ยสองหมุนสุดท้ายครับท่าน มาโว้ยหุยจังหวะนี้ของแท้ผมมา คูณสามสิบแปดรู้เรื่องแน่นอนครับผมจางหวะนี้ของแท้อีหลีว่ะ ก็มาสิครับ หกพันแปดร้อยบาทเอ้ยหกพันแปดสิบแปดร้อยบันป่ามึง ไปเรื่อย มาดิเออ บับเขาให้โอ้ ไม่เข้าอ่ะ จังหวะนี้ผมเบ็ดเสร็จแล้วผมหมื่นสามสี่ร้อยสิบสองบาทแล้วผม สองหมุนสุดท้ายเว้ย ลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อย บาปก็ให้และจังหวะนี้อืมก้าวมา ไหลกันมาอีกนิดชีวิตจิตแจ่มใสแรงพี่ว่าจะได้ มาอีกนิดว่าเฮ้ย ได้อยู่นะจ๊ะอุ้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงเรียงและจังหวะนี้คูณกันไปสิครับท่านพันหนึ่งครับผม จบเจ้าไม่เราหรือผมสำหรับใครนะผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า